Memories in my heart. Dead memories in my heart. Dead memories in my
เอาแล้วนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้พบกับรายการ TheZocker GameTV กันอีกแล้วนะครับโจโจเอาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ AVA นะครับ เกม AVA นะ ว่าทำไมมันถึงเข้าไม่ได้ เวลาล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ย มันขึ้นว่าคุณยังไม่ได้ติดตั้งเกมนี้นะครับ อ่ะผมจะมาบอกวิธีแก้กันเลยนะจุดนี้นะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาขอมา อ่ะก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะสาธิตดูมันว่ามันขึ้นยังไงของสำหรับผมนะ ผมเคยเป็นอยู่รอบหนึ่งอ่ะ บางคนอาจใช้ Internet Internet Explorer เออ เข้านะ แต่ผมจะใช้ Google Chrome แทน แล้วผมจะใช้ ไอ อี Tab นะ โอเค แล้วเราลองล็อกอิน ไอ ดี ของเราเข้าไปนะครับ อ่ะงี้ใช่ไหมอ่ะอันจริงอ่ะ มันจะมีแท็บสีส้มๆเหลืองๆมาให้คุณกดอะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ได้นะ ผมก็ทำไปแล้ว <laughs> ผมก็ลืมกัน แต่ของผมเนี่ย กดปุ๊บมันให้ผมผมเลือกอันที่สามอ่ะ ผมจำไม่ได้มันคำว่า run อะไรสักอย่างละมั้ง <laughs> นั่นแหละ แล้วพอเสร็จใช่ไหม ผมก็กดเริ่มเกมตอนนั้นอ่ะ อ่ะ แล้วผมอ่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้ไง อ่า ทุกคนบางคนอาจจะก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ว่า แรกๆเลย กดโอเคก่อน แล้วเราก็ปิดไปก่อนนะ อย่างแรกครับผม นี่เลย ไฟล์นี้ กับไฟล์นี้สองตัว นี่ เดี๋ยวผมจะอัพไปลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างใต้ description นะครับ อืม เราเริ่มที่ตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ตัวหลัก กดคลิกขวาเลือกคำว่า edit นะครับ แล้วกด run นะสำหรับผมนะ Windows เจ็ด นะ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็ก๊อปมา อ่ะ ก๊อปใช่ไหมอันจริงไม่ต้องก๊อปก็ได้ มันจะแก้ตัวนี้เลยก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาก๊อปดีกว่า <laughs> แล้วก็เปิด Notepad ที่เราแบบสร้างไว้เปล่าๆที่เราไม่ได้ใช้นะสักอันหนึ่งแล้วก็วางไป เท่านี้นะ นี่ครับปัญหาคืออยู่ตรงนี้ครับ เราต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ นี่ ก่อนอื่นครับไปที่ไดรฟ์ที่คุณติดตั้ง Game AVA ไว้นะครับ โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ของมันนะครับ อย่างเช่นผมติดตั้งมาไดดีอ่ะ ผมก็ เออ ถูกแล้วติดตั้งไดดี ผมก็เข้ามาในไดดีใช่ไหมอ่า นี่ของผมเป็นงี้นะไดดี เออ เนี่ยครับคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ออกมานะครับทำ Windows เจ็ด นะครับผม สำหรับ Windows เจ็ด เท่านั้นนะจ๊ะ โจโจ โอเคครับ ก็นี่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ก๊อปเอาไอ้ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้วางไปใส่แทนนะครับ อ่า ใครที่ติดตามมาได้ดีนะ ก็ทำตามผมได้เลยนะ อ่า โอเค แล้วกดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ แล้วกดเซฟ นี่ โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เลือกเป็น all file ไปก่อนนะ แล้วก็ชื่อเนี่ย ผม เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะ ผมตั้งชื่อว่า AVA หนึ่ง แล้วกัน เออ แล้วก็จุดเนี่ย reg นะครับ เท่านั้นนะครับผม จุด reg เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะ แล้วกดเซฟไปเบยนะครับ เซฟแม่งเบย โอเค นี่ครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมอ่า เราก็กดคลิกเข้าไปเลย โอเค นี่ครับพอกดคลิกเข้าไปนะครับ มันจะอย่างนี้นะ อ่ะแล้วก็กดโอเค เมื่อกี้กด yes ดีกว่า เออ กด yes แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้นะครับ คุณก็จะสามารถเข้าไปหนุกหนำสำราญกับ AVA ได้เลยนะครับ อืม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เอะไม่ขึ้นวะโอเคขึ้นแล้ว อ่ะ พอเราเราเข้ามากดเริ่มเกมใช่ไหม นี่ได้แล้ว โอ้โห สุดยอด ปิดไปนะครับ ก็ โอเค มันก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ง่ายมากเลย ก็เดี๋ยวผมจะให้สองตัวนี้ สามตัวนี้ไว้แล้วกันนะ คืออันนี้ของคนสำหรับคนเซฟไว้ในไดซีนะครับ อันนี้นะไดซีเนี่ยไดซีอ่ะ ถ้าของคุณแบบเป็นโพเป็น Windows หก หกสิบสี่คูณ เอ้ย เออ หกสิบสี่ใช่ไหม Windows เจ็ด หกสิบสี่บิตจ้า คุณก็แค่เติมเข้าไป อ่ะ ตรงเนี้ยเป็นแปดสิบ เอ้ย โอ้ย มันเท่าไหร่วะหนึ่งดู โอ้ย ลืมลืมวันนี้ครับ คูณแปดสิบหก เออ นะ คุณก็ต่อเติมไปเองนะครับ แค่นี้ครับ แล้วคุณก็กดเซฟไป เออ แล้วกูจะไอ้นี่ทำไมวะเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องเซฟ อืม นั่นแหละ เออ ผมจะให้ไปสามตัวนี้ไปนะครับ นั่นแหละ ก็ถ้ามันงงๆไงก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลองไอ้นี่ใหม่อีกทีหนึ่งก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ซึ่งก็เป็นวิธีแก้ที่ง่ายนะครับ ถ้าใครไม่ได้ก็มาบอกมาอีกทีได้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาวิธีแก้เพิ่มให้ โอ้ย ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี